รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ กลับมาเติมเต็มความเป็นไทยร่วมกับอิ๋งอิ๋งอีกแล้วนะคะ กับรายการคนไทยใต้ร่มราชันค่ะ
ช่วงคนไทยไม่ลืมตัว หน้าค่ายกองพลทหารราบที่ 9 ค่ายสุรศรีอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี มีอนุสาวรีย์ขุนรัตนวุฒิวีรบุรุษแห่งทุ่งลาดหญ้า หนึ่งในทหารเอกของกรมพระราชวังบวรมหาสุรสีหนาถ ขุนรัตนาวุฒิเป็นขุนดาบทะลวงฟัน ผู้ไม่ปรากฏชื่อในพงศาวดารแต่เป็นที่เล่าขานสืบต่อว่า ในสมัยสงครามเก้าทัพ มีขุนดาบทะลวงฟันนามว่าขุนรัตนาวุฒิทำหน้าที่ปล้นค่ายพม่า คอยจู่โจมตัดเสบียง จนครั้งหนึ่งเกิดการต่อสู้ท่านตะลุมบอนโดนพม่าฟันแขนขาดข้างหนึ่ง แต่กระนั้นท่านก็ยังเอามือจุ่มเลือด เขียนสั่งไว้ว่า จงรักษาลาดหญ้าด้วยชีวิต ความอาถรรพ์เสียสละทางค่ายสุรสีหนาถจึงสร้างอนุสาวรีย์ท่านไว้หน้าค่าย ถือเป็นทหารกล้าและบรรพชนผู้เสียสละเลือดเนื้อ โดยสร้างเป็นนักรบในลักษณะถือดาบสองมือ สมเป็นขุนดาบทะลวงฟัน ที่ต้องชำนาญในการใช้ดาบสองมือได้อย่างคล่องแคล่ว ในเสื้อนักรบแบบโบราณ มีลายยันต์อักขระต่างๆ อย่างเข้มขลัง อนุสาวรีย์ขุนรัตนาวุฒิจัดเป็นหนึ่งในอนุสาวรีย์อันศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวทุ่งลาดหญ้าทุกคนต่างให้ความนับถือ และทางค่ายยังได้สร้างรูปเหมือนจริงของขุนรัตนาวุฒิไว้อีกหนึ่งองค์ และมีวิทยากรคอยเล่าเรื่องราวประวัติศาสตร์ให้แก่ผู้สนใจ โดยทางกองทัพมีความมุ่งหวังให้ผู้ที่สนใจ ตลอดจนเยาวชน มีจิตสำนึกถึงบรรพชนที่อุทิศเลือดเนื้อ ตลอดจนชีวิตให้กับแผ่นดินไทย เพื่อธำรงไว้ซึ่งเอกราช สนับสนุนโดย Major Cineplex และ Blue O Rhythm and Bro ช่วงคนไทยไม่ทิ้งกัน
สำหรับร้านอาหารที่อยู่ในวัดนั้น หลายคนที่สัมผัสและชื่นชอบมาแล้ว จะเป็นข้าวมันไก่ก็ดี ข้าวขาหมูก็ดี อาหารจานเดียวก็ดีที่มีทุกเมนู ก็ หลวงพ่อก็เอาลูกหลานหลวงพ่อที่จบคหกรรม จบสายอาชีพมา ซึ่งเขามีความรู้ในการปรุงอาหารประกอบอาหาร และยังสมัครงานไม่ได้หางานทำไม่ได้ในช่วงนี้ หลวงพ่อสร้างเวทีให้เขาอยู่อย่างยั่งยืน แล้วก็ให้เขาเริ่มมีรายได้เองเลย เหมือนเป็นเจ้าของร้านเองเลย บริหารจัดการเองเลย ถือว่าประสบความสำเร็จอย่างท่วมท้น แล้วก็มีแฟนคลับผู้ที่ไปรับประทานหรือผู้ที่ไปใช้บริการหนาแน่นมาก แต่ก็อย่าลืมว่าหลวงพ่อมีภัตตาคารพบโชคที่รับประทานอาหารฟรียังคงอยู่คู่วัดกว่า 16 ปีมาแล้ว ฉะนั้นโรงทานอาหารฟรีหรือภัตตาคารพบโชคของหลวงพ่อไม่เก็บตังค์สักบาทเดียว แต่ว่า รสชาติอาหารอร่อยขึ้นทุกวันทุกวันทุกวัน ขอเชิญชวนทุกคนทุกท่านมารับประทานอาหารที่วัดห้วยปลากั้งด้วยประหยัดด้านเศรษฐกิจด้วย แล้วก็เป็นการ ช่วยเหลือให้กำลังใจสำหรับแม่ครัวเชฟที่หลวงพ่อดูแลอยู่ด้วย
ร่วมสนับสนุนโดย บริษัท ส.ขอนแก่นฟู้ด จำกัด มหาชน
ช่วงคนไทยห่วงใยกัน สนับสนุนโดย ปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไข่มุก ใช้น้อย งามทน ผลดก เกษตร 5.0 กับปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไข่มุก
วันนี้ปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไข่มุกพาเรามาไกลถึงจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ
ตาลพืชที่มีประโยชน์หลากหลายมากนะครับในอดีตก็ปลูกกันแบบธรรมชาติบ้างให้เขาหากินอยู่กับธรรมชาตินะครับฟ้าฝนเป็นใจ พระพิรุณเป็นพ่อดูแลไปนะครับแต่สำหรับท่านที่สนใจ อยากปลูกตาลเชิงพาณิชย์หรือทำเป็นการค้านะครับเป็นไม้ที่น่าสนใจนะครับอาจจะใช้เวลานานมากกว่าพืชชนิดอื่นแต่ก็ยังน้อยกว่าอีกพืชหลายชนิดนะครับ การปลูกต้นตาลมีวิธีการปลูกและการดูแลที่ เฉพาะนิดหนึ่งนะครับเริ่มจากเราเสาะหาพันธุ์ตาลนะครับคือเม็ดตาลที่งอกสมบูรณ์นะครับมีรากที่ยาวใหญ่สมบูรณ์เตรียมพร้อมนะครับเราก็จะขุดหลุมเพื่อทำการปลูกนะครับหลุมที่ขุดเนี่ยควรจะกว้างประมาณสัก70 เซนถึง 1 เมตรนะครับลึกประมาณ 50-70 เซนนะครับเพื่อให้ได้ขนาดในการกักเก็บน้ำแล้วก็ระบบรากต้นตาลในอนาคตนะครับอันนี้คือการขุดหลุมเพื่อจะปลูกในอนาคตนะครับ ปัจจุบันเนี่ยตาลใช้เวลาในการเจริญเติบโตอายุประมาณ 12-13 ปีเริ่มให้ผลผลิตได้แต่ต้องมองว่าผลผลิตที่เขาจะให้เนี่ยมีระยะต่อไปได้อีก 30 ปีโดยประมาณเพราะฉะนั้นระยะการปลูกจะมีผลนะครับเพราะว่าถ้าเราปลูกชิดไปใกล้ไปทรงพุ่มของตาลใบตาลเนี่ยจะเบียดกันระยะที่เหมาะสมห่างระหว่างต้น 6 เมตรนะครับห่างระหว่างแถว 8 เมตร นี่คือระยะที่เหมาะสำหรับการปลูกตาลในเชิงพาณิชย์เพื่อให้ได้ผลผลิตที่ดีแล้วก็ต้นตาลไม่เบียดกันเกินไปไม่สูงเกินไปเพื่อความสะดวกในการเก็บผลผลิตนะครับ
ต้องขอขอบคุณปุ๋ยไข่มุกตราระบายไข่มุกนะคะ ที่พามาแนะนำอีกหนึ่งอาชีพที่หลายคนอาจจะมองข้าม แต่เป็นอาชีพที่ทำรายได้ได้เป็นอย่างดีทีเดียวค่ะ
ปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไข่มุก ใช้น้อย งามทน ผลดก
25 พฤศจิกายนนี้เป็นต้นไป ดูช่อง 5 กดหมายเลข 5
เราเชื่อมั่นในศักยภาพของคนพิการนะคะ ว่าสามารถจะทำให้สังคมนั้นอยู่ร่วมกันได้อย่างร่มเย็นเป็นสุข และที่สำคัญค่ะ การให้โอกาสและสามารถดึงศักยภาพของคนเหล่านี้ออกมา คนเหล่านี้คือหนึ่งกำลังที่สำคัญของชาติ และจะทำให้สังคมครอบครัวนั้นอยู่ร่วมกันอย่างร่มเย็นเป็นสุข ภายใต้ขีดความสามารถของพวกเขาค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวพัชรินทร์สุจริตวัฒนศักดิ์ ชื่อเล่นชื่อส้มค่ะ อายุ 41 ปีค่ะ ปัจจุบันนี้ได้ทำงานอยู่บริษัทโอวาทโปรแอนด์ควิกจำกัดค่ะ ทำงานตำแหน่งแม่บ้านค่ะ เพื่อนๆให้การยอมรับที่ได้ทำงานบริษัทนี้ค่ะ ก่อนหน้านี้ได้ทำงานอยู่บริษัทวิดีโอสแควร์ค่ะ แล้วก็มาทำอยู่ที่สมาคมเพื่อคนพิการทางสติปัญญาแห่งประเทศไทยค่ะ ได้ใช้สิทธิ์เกี่ยวกับคนพิการทำงานที่นี่ค่ะ ย้ายมาทำงาน ที่บริษัทโอวาทเพราะจะได้ประสบการณ์ใหม่ๆค่ะ ก็ปัดกวาดเช็ดถู ทั่วๆไปค่ะ แล้วก็เดินเอกสารตาม ที่พี่เขาให้ไปค่ะ ทำงานเป็นเลขาของกลุ่มดาวเรืองด้วย เวลาไปไหนก็ต้องทำจดหมายไปถึงสถานที่ต่างๆ เป็นกิจกรรมที่เกี่ยวกับสิทธิประโยชน์ของคนพิการ เช่นล่าสุดที่ไปดูมาเป็น นิทรรศการรัตนโกสินทร์ กลุ่มดาวเรืองได้รับเงิน สนับสนุนจาก APCD และใจกล้าค่ะ ภูมิใจมากเลยค่ะ ที่ได้ช่วยเหลือผู้พิการด้วยกันค่ะ โดยการหางานให้เพื่อนๆค่ะ
ก็เข้างานตั้งแต่7 โมงเช้าเนาะแล้วเขาก็มาทำความสะอาดห้องน้ำก็จะมีตารางเวลาให้เขา แล้วก็ อย่างเช่นถ้าเขาทำห้องน้ำเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะมาเช็ดถูแล้วก็ฆ่าเชื้อเพราะช่วงนี้ช่วงโควิดเนาะเขาก็จะฆ่าเชื้อก่อนพนักงานที่จะเข้ามาทำงาน แล้วก็ฝาดพื้นเช็ดถูพื้นอันนี้ก็คืองานส่วนที่เขาทำปกตินะครับ
ทำบัตรคนพิการตั้งแต่อายุ 15 ค่ะ สิทธิ์ในการคนพิการคือเวลาไปไหนคือใช้รถไฟฟ้า รถเมล์ก็ใช้ ยื่นให้เขา แล้วเขาก็ลดหย่อนจาก 8 บาทเหลือ 4 บาทค่ะ การมีบัตรคนพิการจะช่วยทำให้เราสะดวกขึ้นและประหยัดขึ้นด้วยค่ะ
คนพิการที่ถือบัตรคนพิการจะได้รับสิทธิในการเดินทางสาธารณะ ผ่านค่าโดยสารอัตราพิเศษ ในการเดินทางโดยสิทธิบริการค่าโดยสารอัตราพิเศษ ในการเดินทางด้วยระบบต่างๆ ดังนี้ 1. รถไฟฟ้าใต้ดิน MRT ยกเว้นค่าโดยสารสำหรับคนพิการทุกประเภท รถไฟฟ้า BTS ยกเว้นค่าโดยสารสำหรับคนพิการทุกประเภท บริษัทขนส่งจำกัดบขส. ลดหย่อนค่าโดยสารครึ่งราคาสำหรับคนพิการทุกประเภท องค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพหรือขสมก.ลดหย่อนค่าโดยสารครึ่งราคาสำหรับคนพิการทุกประเภท บริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน ลดหย่อนค่าโดยสารครึ่งราคาสำหรับคนพิการทางการมองเห็น คนพิการทางการได้ยิน และคนพิการทางร่างกาย เฉพาะเส้นทางการบินภายในประเทศ และลดหย่อนค่าโดยสาร25%สำหรับผู้ช่วยเหลือคนพิการ การรถไฟแห่งประเทศไทยหรือรฟท.ลดหย่อนค่าโดยสารครึ่งราคาสำหรับคนพิการทุกประเภท Airport Rail Link ยกเว้นค่าโดยสารสำหรับคนพิการทุกประเภท โดยคนพิการต้องแสดงสมุดหรือบัตรประจำตัวคนพิการต่อเจ้าหน้าที่ สนับสนุนการผลิตโดย กองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ บริษัทคิตตี้และประเทศไทยจำกัด ผู้จัดจำหน่ายอาหารสุนัขปันปันแม็กครบถ้วนโภชนาการ ทุกเม็ดคือความอร่อย อาหารแมวแม็กแคทฟู้ดอาหารแมวสุดความเค็มต่ำ บำรุงสุขภาพคนและผิวหนัง ผลิตจากโรงงานมาตรฐาน ISO คิดถึงแมว คิดถึงคิตตี้เลิฟ สำหรับแฟนคลับของอิงอิง ติดตามความเคลื่อนไหวได้ที่เว็บไซต์ EingEing.com YouTube Eing Eing Siddhini Facebook Fanpage อิงอิง และที่ IG อิงอิง1นะคะ ช่วงคนไทยชวนเที่ยว ท่องเที่ยวทั่วไทยไปกับเอวิสค่ะ วันนี้พาเรา recommend โรงแรมที่ใหญ่ มีพื้นที่ใช้สอยมากถึง 40,000 ตารางเมตร บนพื้นที่ 20 ไร่ กับห้องทั้ง 321 ห้อง โรงแรม The Heritage เชียงราย กับมูลค่าที่คุณอารยา และคุณสุนทรได้ลงทุนไปมากกว่า 1,500 ล้าน รังสรรค์โรงแรมแห่งนี้ให้เป็นหน้าเป็นตาของจังหวัดเชียงราย เราไปดูกันดีกว่าค่ะว่า ฟังก์ชันการใช้สอย และห้องหับทั้ง 321 ห้องหน้าตาเป็นยังไงค่ะ เมื่อเข้ามาในล็อบบี้นะคะ เราจะพบกับจิตรกรรมฝาผนัง ซึ่งทั้ง Interior Designer และก็ Architect นั้น ได้บรรจงรังสรรค์ศิลปะล้านนา ผสมกับความเป็นสากลแบบไทยพื้นเมือง ได้เรียกว่าเป็น Contemporary ที่น่าสนใจทีเดียวค่ะ งานอาร์ตเก๋ๆ ถ้าอยากจะมาดูก็ต้องที่ Heritage เชียงรายค่ะ ห้องจัดเลี้ยงสัมมนามีตั้งแต่ 50 คนไปจนถึง 2,000 คนเลยค่ะ มาถึงแล้วก็ต้องมา All Day Restaurant นะคะ มา recommend อาหารที่นี่กันสักหน่อยค่ะ วันนี้อิ๋งอิ๋งมา recommend เชฟทรงวุฒิซึ่งก็เป็นเชฟที่ไม่ธรรมดาอีก เชฟทรงวุฒิเป็นเชฟพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตน์นะคะ ในด้านอาหารชาววัง
ใช่ครับ
จากจังหวัดภูเก็ต วันนี้อาหารของเชฟไม่ธรรมดานะคะ
ครับ
รู้สึกจะ Miss East West เลย มีแบบล้านนาก็มีฮังเลก็มี
ครับผม ใช่ครับ
ข้าวผัดน้ำพริกหนุ่มก็มี
ใช่ครับเป็น signature ครับ
อันนี้กุ้งนะคะ กุ้งมาจากภูเก็ตไหมคะ
นี่คืออันนี้คือกุ้งชาววังครับนี่คือ ตัวที่ผมได้ถ้วยพระราชทานนะครับ
โอ้
ครับผม
มันเป็นยังไงคะกุ้งชาววัง
มาจะทำจากกุ้งแม่น้ำที่สดๆนะครับเอามาทอดพอสุกพอประมาณนะครับประมาณ
ค่ะ ค่ะ
90%แล้วก็จะมีตัวที่เป็น
ค่ะ
secret sauce หรือแบบสไตล์แบบชาววังครับซอสนาน้ำพริกครับผม
โอ้ เรียกได้ว่ามาถึงที่จังหวัดเชียงราย Heritage เชียงรายแล้วเนี่ย คุณไม่ผิดหวังกับอาหารทุกมื้อเรียกว่า all day restaurant ของที่นี่นะคะ
ครับผม ใช่ครับผม
อย่างสเต็กแซลมอนเนี่ยเชฟเอาสูตรจากไหนคะตัวนี้
ครับ ตัวนี้เป็นสเต็กแซลมอนสไตล์แบบ อิตาเลียนครับผม
ค่ะ
ครับ
แล้วซี่โครงย่างนี่ล่ะคะ
ซี่โครงล่างก็เหมือนกันครับเป็นซี่โครงแกะนะครับเป็นสไตล์อิตาเลียนเหมือนกันครับ
คุณไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ เมื่อมาถึงที่โรงแรมระดับ 5 ดาวที่ใหญ่และดีที่สุดในเชียงรายณตอนนี้ คุณจะได้ทานอาหารจากเชฟฝีมือ เรียกว่าพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตน์อย่างเชฟทรงวุฒิด้วยค่ะ
ผมมีเมนูให้กับพวกท่านทุกท่านมา เลือกชิมนะครับผมมีมากกว่าเมนูที่โชว์นะในปัจจุบันนี้ผมมีอาหารหลากหลายสไตล์ไม่ว่าจะเป็นสไตล์ยุโรปสไตล์ไทยล้านนาแล้วก็สไตล์แบบชาววังนะครับให้เลือกอีกหลากหลายเมนูครับสามารถทำได้ทุกๆอย่างที่ท่านต้องการครับผม
EingEing recommend ค่ะ ด้วย Facility ที่ครบครันนะคะ อิ๋งอิ๋งเชื่อมั่นว่า Heritage เชียงรายเป็นโรงแรม 5 ดาวที่ใหม่เอี่ยมกิฟที่สามารถรองรับนักท่องเที่ยวได้มากเป็นพันๆคนเลยค่ะ 28 มกราคมที่ผ่านมา นายสุภชัยเอกอุ่น ผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ส่งมอบโลหิตในโครงการ PEA ใส่ใจทุกชีวิต บริจาคโลหิต 10 ล้านซีซี ให้กับศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติ สภากาชาดไทย โดยมีนางสาวปิยนันท์คุ้มครอง ผู้ช่วยผู้อำนวยการด้านการจัดหาโลหิต และภาพลักษณ์องค์กร ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติ สภากาชาดไทยรับมอบ PEA ดำเนินโครงการบริจาคโลหิตอย่างต่อเนื่อง ส่งมอบโลหิตมากกว่า 90 ล้านซีซี ให้กับศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติ สภากาชาดไทย และโรงพยาบาลประจำจังหวัดต่างๆ ในปี 2564 มียอดบริจาคจำนวน 14,977,190 ล้านซีซี สำหรับแฟนคลับของอิ๋งอิ๋ง ติดตามความเคลื่อนไหวได้ที่ Website inging.com YouTube Eing Eing Siddhini Facebook Fanpage อิ๋งอิ๋งและที่ IG อิ๋งอิ๋ง1นะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณโรงแรมอนันตราสยามกรุงเทพที่มาร่วมเติมเต็มความเป็นไทยด้วยกัน กลับมาติดตามรับชมรายการคนไทยใต้ร่มราชันได้ใหม่ เพื่อที่ว่าคุณจะได้กลายเป็นคนไทยที่มีความสุขแบบนี้ตลอดไปค่ะ สวัสดีนะคะ